ค่ะ
อันนี้คือหน่อไม้มาเป็นหน่อนะครับ
สด
ตอนเป็นหน่อตอนแม่สับบ่ได้สับบ่ได้ให้เบิ่งเนาะ อันนี้คือต้มเสร็จเรียบร้อยเนาะหน่อไม้ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวชิมก่อนนะ
ส้มชิมเบิ่งว่ามันขมบ่ บ่ขมก็ไปเลย ไปเลย อันนี้ก็จะเป็นนะครับข้าวเบื่อนะครับ ผมตำใส่เครื่องเรียบร้อย เอาน้ำเทลงใส่เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้จะเป็นข้าวเบื่อเนาะ นะครับ ผม จะเอาลงแกงกับหน่อไม้เนาะมื้อนี้เสนอแกงหน่อไม้ครับหม้อก็เตรียมไว้เรียบร้อยนี่นะครับหม้อก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือเป็นหม้อนะครับ เดี๋ยวเราจะจุดแก๊สนะครับ ผม ให้น้ำมันเดือดแล้วค่อยเอาหน่อไม้ใส่เด้อพี่น้อง อ้าวอันนี้เครื่องที่ตำไว้นะครับข้าวเบื่อ ใส่ลงไปเลยครับ กับหน่อไม้ใส่ลงไป นะครับ มันบ่เหลือแล้วนะครับ คนจักหน่อย เพราะว่าหน่อไม้มันก็สุกแล้วเนาะเราบ่ต้องต้มโดนเนาะนะครับผมอันนี้เราสิใส่
ลงไปแล้วก็ชิมดูก่อนใส่ชูรสยัง
หมูนำนะครับหมูสามชั้น นะครับ
ใส่บ่
แม่ใส่หมูลงไปแล้วนะครับ อันนี้เราสิใส่เห็ดลงไป
แม่ปรุงไปแล้วนิดหน่อย
มาใกล้ๆแน่กล้อง
แม่ปรุงไปแล้วนิดหน่อย
แม่ปรุงไปได้นิดหน่อยบ่ฮู้ว่าผงชูรสมันพอบ่เดี๋ยวค่อยมา
ยัง
ว่ากัน ยังต่อนี่ปลาแดก
ชูรสใส่ยัง
เอาปลาแดกก่อน
ปลาแดกใส่แล้ว นิดหน่อยนิดหน่อย
ปลาแดกลงไปผงชูรสใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
อืม
โรยลงไป
โอ้
เดี๋ยวจะมัก นะครับคนจักหน่อย พอใส่แล้วนะครับผมก็ลองชิมเบิ่งคนแล้วก็ลองชิมเบิ่งเนาะ แกงแบบบ้านๆเลยหม้อใหญ่แจกเพื่อนบ้านนำ ใส่กัน ตามด้วย ผักอีตูแล้วก็ ผักขาบ้านเฮานะครับใส่ลงไปเลย แค่นี้ครับปิดหม้อ ปึ๊บ
ปิดแก๊ส <laughs> ปิดหม้อ
มาพี่น้องแกงหน่อไม้ครับ แกงแล้วแล้วก็กินบัดนี้ คำใหญ่ๆ หอมผักอีตู คันใส่ผักขะแยงแห้งแซ่บ แซ่บๆ แกงยามใดก็แซ่บ บ่ต้องห่วงดอกของผมน่ะเฮ็ดแล้วแล้วนัวอย่างเดียว มาเด้อกินนำกันครับ ซดน้ำโกโก้ ถือว่าเมนูนี้แซ่บ